สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเดียร์อีกแล้วนะครับ ทางช่องฮักนะสวีเดนนะครับ มื้อนี้บ่าวเดียร์สิพามากินซุปหน่อไม้ส้มครับ มื้อวานได้บอกไว้นะฮะ ซุปเองกับมือครับผม ลงไปเฮ็ดข้างล่างว่าหั่น ก่อไฟต้มอย่างดีครับ ใส่ปลาทูนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวสามห่อครับ บ่าวเดียร์สองห่อบ่อยู่ครับ สี่ห่อบ่เบิดครับผม สามห่อพอดีครับ ใส่เม็ดบักพริกนำ โอ้ กัดใส่คือสิเผ็ดคักเนาะ มาครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ ครับ ส้มพอดี ถือว่าบ่ส้มหลาย ป๊าด บักพริก ผมอันนี้ ต้มน้ำมันออกครับ สูตรบ่าวเดียร์ อีพ่อแม่พาเฮ็ด ต้มเอาน้ำส้มออกนะครับ มันก็สิเหลือความส้มอยู่บ่หลายครับ หน่อไม้ดองเอามาแต่บ้านเด้ บ่ได้ซื้อนำตลาดเด้ครับอันนี้ แต่ว่าเป็นเส้นแนวนี้ โอ้ บักพริก สุดยอดเลยครับ ลูกโดด เขาเอิ้นพริกหยังกะ พริกกะเหรี่ยงบ่ ครับ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวแล้วนะครับ หนึ่งห่อผ่านไปครับผม กินสามคำหนึ่ง ถั่วพู บ่าวเดียร์มัก กินกับอิหยังก็แซ่บ โอ้ แซ่บหลายครับพี่น้อง ทีแรกว่าสิป่นใส่กบ หาซื้อบ่ทันมี เลิกงานมาก็แวะตลาด หาซื้อกบบ่ได้ครับพี่น้อง ก็เลยได้ปลาทู กินน้ำอัดลมจักบาดก่อนครับ ขอลอกสลากออกก่อน โฆษณาบ่ทันเข้านะครับ แบรนด์นี้นะ คันเพิ่นเห็นแล้วก็ติดต่อมาได้เด้อครับผม มาครับ ห่อที่ 2 มา โอ้ 5 บาท แบนลงแบนลงเนาะ ก่อนเอามาขายนี่เขาเอารถบดมาบ่ครับ เอาเถาะ ข้าวแฮงแพงอยู่ แฮงมีแต่มีข่าวชาวไร่ชาวนาตากข้าวนำถนนเห็นบ่ โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวมันเปียกเนาะ บ่ให้ตากถนนก็บ่มีหม่องตากอีก โอ้ ไปตากนำถนนรถก็มาเหยียบอีก โอ้ เป็นข่าว ลงทะเลาะกัน เฮ็ดเองแซ่บเองครับ ซุปหน่อไม้ส้มบ่ค่อยเผ็ดปานใดดอก มันบ่เผ็ดนำอันนี้ ผมขอกัดเกิ่งใส่ก่อน เฮ็ดง่ายๆครับ ซุปหน่อไม้ส้ม ขั้นตอนวิธีการเฮ็ด เฮ็ดง่ายๆนึง แต่ว่ารสชาตินี่สุดยอดครับ เสียดายบ่มีผักแพวเนาะพี่น้องเนาะ คันมีผักแพวมันสิได้อรรถรสในการกินเนาะ หน่อไม้ส้มมากกว่านี้นะครับ มันเกิดมาคู่กันอีหลีเลย ผักแพวกับหน่อไม้ส้ม พี่น้องกินหน่อไม้ส้มมักกินกับผักอิหยังครับ คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ มักกินกับผักอิหยัง บางคนก็กินกับบักแข้ง บักเขือขื่นจั่งซี้นะครับ ฝานๆมากินแกล้มจั่งซี้นะ ห่อที่ 2 บ่าวเดียร์กินกับหยังก็ได้ครับ แต่ต้องมีถั่ว <laughs> ถั่วพู มาครับ โอ้ ได้กลิ่นปลาทูหน่อยๆนะครับ บ่าวเดียร์ใส่ปลาทูไปโตนึง จริงๆก็ใส่ปลาดุกก็แซ่บเด้พี่น้อง บางคนใส่ปลาดุกต้มใส่น้ำปลาแดกแล้วก็มาแกะใส่ คือจั่งป่นปลาดุกนี่ล่ะ แต่ว่าใส่หน่อไม้ส้มนำ โอ้ เข้าท่า เข้าท่ามื้อนี้ พริก ปั้นข้าวบ่าวเดียร์ เพิ่งเลิกงานครับ ชุดเฮ็ดงานผม น้ำบ่ทันอาบอยู่ เฮ็ดกับข้าวกินก่อน จั่งสิอาบน้ำนอนสบายบัดนี้ โอ้ พริกเผ็ดอยู่พี่น้อง พริกกะเหรี่ยง เวลาแห่งความสุขกำลังสิเบิดไปครับพี่น้อง <laughs> ข้าวกำลังสิเบิดนะฮะ เผ็ดเนาะ ใส่กัน เผ็ด ซุปหน่อไม้ส้ม <coughs> บ่ได้กินดนเนาะพี่น้องเนาะ ย่างกายร้านเขาอยู่ แต่ก็บ่เคยคิดสิกิน เรียบร้อยครับ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน หันไปเบิ่งหน่อไม้ส้มมื้อวาน โอ้ ได้แล้วซั่น ซุปหน่อไม้ส้มนี่ล่ะเพิ่นว่า เลยมาซุปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง ให้ 8 เต็ม 10 เป็นได เฮ็ดเองกินเอง ให้คะแนนเองพร้อมนะครับ โอ้ แซ่บครับมื้อนี้ โอ้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการติดตาม การรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณที่ซ่อยแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวเดียร์นำเด้อครับผม จั่งใดก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คือเก่าเด้อครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ